สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกับ คิงคองบิ๊กคาร์ เช่นเคยนะคะ กับช่วงเวลาประมาณห้าโมงเย็นนะคะ เดี๋ยววันนี้แอดก็จะมาพร้อมกับรถเข้าใหม่กันนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้นัดเซ็นกับใครไว้คะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวแอดอยู่พอดี <laughs> อยู่เลยจะอยู่พอดี สักครู่นะคะ
ด้านในเลยจ้าพอดีน้องไลฟ์อยู่
ก็สวัสดีนะคะ พอดีเมื่อกี้มีลูกค้าเข้ามาเซ็นสัญญาพอดี มาต่อกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะแอดก็จะมาพร้อมกับรถใหม่นะคะ เช่นเคยรถที่เข้ามาใหม่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน วันนี้แอดมาให้ดูก่อนดีกว่าหนึ่งคัน ใครที่กำลังมองหารถมือสองอยู่ก็อย่าลืม คิงคองบิ๊กคาร์ นะคะ อยู่สมุทรสาครนะคะ เส้นถนนเอกชัยนะคะ ติดกับแมคโครมหาชัยสมุทรสาคร วันนี้เราเอารถเก๋งเข้าใหม่มาให้ดูกันหนึ่งคันนะคะสำหรับวันนี้ก็จะเป็น นิสสันมาร์ชนะคะ ปีสองพันสิบแปด คันนี้ก็จะเป็น Eco Car นะคะ เครื่องพันสองนะคะ ตัวนี้เป็นตัว E นะคะ ตัว แอล อี ดี นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันกันนะคะ ว่าอ่าเป็นยังไง สีแดงสวยๆกันเลยค่ะสำหรับคันนี้ เข้ามาใหม่ๆนะคะ ช่างของเราก็กำลังทำความสะอาดอยู่ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นรอบๆคันนะคะ คันนี้ก็มาพร้อมกับแม็กซิ่งให้แล้วนะคะ คันนี้มาแบบว่าไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ มาแบบใหม่จริงๆ ช่างของเราก็แค่ทำความสะอาดนะคะ ล้างแล้วก็ดูดฝุ่นทำความสะอาดภายใน ด้านในนะคะ ภายใน เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันนะคะ ว่ารถที่เข้าใหม่มานี้ เลขไมล์จะอยู่ที่เท่าไหร่ เลขไมล์ เลขไมล์ของเรานะคะ สี่พันสี่ร้อยหกสิบสาม กิโลเมตรนะคะ เป็นรถปี สิบแปด นะคะ เกียร์ออโต้ นิสสันมาร์ชสีแดงสวยๆสำหรับใครที่ชอบสีแดงนะคะ มีนิสสัน พาไปดูดีกว่า ว่า เรา
ได้ได้ไม่เกินสองโอเค ไอยพี่หนุ่มไอ้ไข่ไข่ใครอยู่ในรถคันขาวอะ ไม่รู้ผมก็ว่าจะถามพี่หนุ่มเลยว่าจะกินอยู่แล้ว
เดี๋ยววันนี้อ่าก็เป็นสีแดงๆเรือกันค่ะสำหรับคันแรกก็จะเป็นนิสสันมาร์ชนะคะ คันนี้ปี สิบแปด ราคา สามแสนเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพัน
ผมก็เลยไม่กล้ากินใช่ไหม
ห้าพัน กว่าบาท สำหรับใครที่สนใจนะคะ เงินเดือนนะคะ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หรือว่า หนึ่งหมื่นสองพัน นะคะ ก็สามารถซื้อได้นะคะ ถ้าเป็นคนพื้นที่นะคะ ไม่ต้องค้ำเลย สีแดงอีกหนึ่งคันก็จะเป็น Honda City นะคะ คันนี้ก็ถ้าในไลฟ์ก่อนๆก็จะมีคนเห็นอยู่บ้างแล้ว คันนี้ก็มีคนทำจองทำเรื่องทีไรแต่ก็ไม่ผ่านนะคะ สงสัยว่าไม่ชอบเจ้าของนะคะ ไม่ชอบเจ้าของใหม่นะคะ กับสีแดงนะคะ Honda City City ก็จะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะคะ เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย คันต่อไปสีแดง ข้างหน้าเรานี้ก็เป็นนิสสันนาวาร่านะคะ เอ็น พี สามร้อย นะคะ สำหรับอยู่ที่สมุทรสาคร และ โดยรอบๆ สีแดงอีกหนึ่งคันนะคะ เช่นกัน วันนี้ที่เอามาให้ชมก็จะเป็นสีแดงล้วนๆนะคะ สำหรับคันนี้เป็น Mitsubishi Attrage นะคะ คันนี้ก็ฟังก์ชันครบนะคะรถใหม่ ปีก็ใหม่นะคะ สวย หันมา ก็จะพออยู่ บาท แดงนะ มา คัน มีใครอยากดูอะไรไหมคะ วันนี้เดี๋ยวแอดก็จะพาเดินชม เดินดูรถเรื่อยๆนะคะ ถ้ามีใครอยากดูรถคันไหนหรือว่าสนใจรถรุ่นไหนอยู่นะคะ ก็ สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ในไลฟ์สดนี้ถ้าอ่าในที่เต็นท์หรือว่าที่บริษัทของเรานะคะ ได้มีจอดอยู่แอดก็จะพาเดินเข้าไปดูนะคะ อ่า มันก็วันนี้เอาเป็นห้าประตูล้วนดีกว่าว่าเหลือห้าประตูคันไหนบ้างนะคะ มาต่อกันที่ห้าประตูแล้วกันเนาะ ห้าประตูของเราเริ่มต้นที่คันแรกเลยค่ะ โตโยต้านะคะ เป็น โตโยต้า New Yaris สีเทา ใครที่ชอบยาริสนะคะ ของเรามีนะคะ เป็นตัว New Yaris นะคะ ห้าประตูคันต่อไป ก็จะเป็น Honda Brio นะคะ สีดำ กำลังเซ็น เอกสาร ทีนี้ก็จะรอ ผล นะคะว่าจะเป็นอย่างไร สำหรับแอดก็ขอให้ผ่านแล้วกันนะคะ สวยๆนะคะผ่อนถูกๆกับ Honda Brio ของเรานะคะสำหรับคนที่ดู บ่อยว่าติดตามในเพจของ King Kong Big Car หรือว่าใน Facebook ของแอดนะคะ ที่เป็นรถดีฟรีดาวสมุทรสาครนะคะ ก็จะเห็นรถเข้าใหม่กันบ่อยๆนะคะ แล้วก็รถ นะคะช่วง สี่พัน กว่าบาทนะคะ สี่พัน ต้นๆ แอดก็จะตลอดนะคะ อาซูซูกินะคะสวิฟ ห้าประตู สวิฟ สีเทาสวยใหม่มากค่ะคันนี้ ตัวสีแดงรถเข้าใหม่เมื่อกี้ ไหล แดงกับสีดำนะคะให้ลูกค้าได้เลือก กันว่าเอาสีไหนดีนะ อีกหนึ่ง ยาริสนะคะ โตโยต้ายาริสตัวนี้ก็ตัวตัวเก่าเครื่องพันห้า ตัวนี้เป็นโฉม สีขาวพร้อม ไม่เกิน อ่าที่เต็นท์เราไม่มีนะคะแค่ลูกค้าอยากได้และบอกว่าต้องการแบบไหนนะคะทางเฮียของเราก็จะจัดให้นะคะ สำหรับแอดเองนะคะเคสของแอดเองมีหลายเคสมากที่เจาะ แบบนี้ราคาเท่านี้ หาให้ผมได้ไหมครับ หนูจัดให้ได้ตลอดนะคะเฮียก็จะ ให้ เลย นะคะ นะคะและยินดีให้บริการนะคะสำหรับลูกค้าทุกคนนะคะสำหรับใครนะคะที่มีเพื่อนนะคะหรือว่าญาติพี่น้องนะคะ กำลังมองหารถมือสองอยู่นะคะแนะนำกันเข้ามาได้นะคะ อ่าใกล้กลางเดือนแล้วกลางเดือนแล้วนะคะโปรโมชั่นของเราก็ยังเหลืออยู่นะคะโปรโมชั่นของเดือนนี้ถ้าใคร นี้ย้ำอีกเหมือนเดิมค่ะ คือจ่ายสอง สาม ในขณะที่ เรื่องผ่านนะคะทาง คิงคองบิ๊กคาร์ ของเราจ่ายให้เลยนะคะค่างวดสองงวดนะคะเท่ากับลูกค้าจะได้ขับฟรีถึงสามเดือนหรือเก้าสิบวันเป็นต้นไปนะคะ วันนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอตัว ไปดูลูกค้าก่อนนะคะ มาวันนี้บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เงินเดือนออกวันที่ห้ากับยี่สิบใช่ป่ะ ครับผม